ครับในท่าทดสอบท่าที่สองนะครับเดินหน้าและถอยหลังในทางตรงนะครับท่านี้จะต้องเดินหน้าขึ้นมาจนสุดนะครับจนท้ายรถพ้นเสานะครับคู่สุดท้ายและถอยหลังกลับภายในครั้งเดียวเกียร์เดียวนะครับในระหว่างการถอย ให้เคลื่อนตัวช้าๆห้ามหยุดนะครับในระหว่างทำการทดสอบและจะต้องถอยกลับไปจนสุดนะครับเดี๋ยวตัวอย่างดูได้จากรถคันนี้ครับ ใช่ไหม
คนทั้งคันไหมพี่
ทั้งคัน ในการเดินหน้ามานะครับท้ายรถจะต้องพ้นเสาขึ้นมานะครับดังตัวอย่างตอนนี้นะครับ หลังจากนั้นใส่เกียร์ถอยนะครับ และถอยกลับไปจนกันชนหน้านะครับพ้นเสาคู่สุดท้าย และเมื่อกันชนหน้านะครับพ้นเสาคู่สุดท้ายมาแล้วก็เป็นอันว่าจบนะครับการทดสอบโดยจะต้องเดินหน้าผ่านช่องไปอีกหนึ่งครั้งนะครับเพื่อไปสอบในท่าต่อไป